มื้อนี้ฟ้าบ่แจ้งนะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็เหมือนเดิมกับยายน้อย มาเบิ่งวิธีเอามัน มันก็บ่ได้มันอย่างที่คิดดอกจ้าพี่น้อง หรือสิมันกว่าเก่าก็บ่จักนี่ เอาบ่ถุงมือ ฮะ เอาถุงมือบ่ เอาแล้วก็ฝนก็ตกมาใส่พี่น้องจ๋า เลยกลายเป็นมันเน่าไปเลย หอมๆ เด้พี่น้อง นี่ เฮ็ดยากปลูกยากแล้วก็ยังเอาหัวยากอีกพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ได้ ตอนปลูกก็ปลูกยากๆ ปลูกแล้วก็ไม่ค่อยจะเกิด ตอนปลูกตอนกำลังสร้างหัวก็บ่มีฝน บัดยามสิเอาหัวฝนผัดมาหลายๆ พี่น้องจ๋า ได้กลายเป็นมันเละ มันเละเทะไปหมดเลยนี่ ก็เบิ่งนะพี่น้อง นี่ ดูมันยายน้อยสิคะ ฮะ
แก้วน้ำไหม
เอาบ่ได้เอามา ประมาณนี้นะคะ ดูสิ เนี่ย มันใช้การไม่ได้แล้วเนี่ย มันเน่า ทิ้งไปเลย ก็สิอยู่ประมาณนี้ละจ้า มันก็ได้ พนักงานงัดก็เริ่มจะเหนื่อยแล้ว บ่หลายดอกพี่น้อง แต่ก็บ่แล้ว